ประกาศิตราชามังกร บทที่ 5896 การบังคับให้คุณแต่งงาน ตกลงในเมื่อคุณยอมรับโทษแล้วงั้นฉันจะ เดี๋ยวก่อนข้าขออธิบายบทลงโทษของเฉินผิงก่อน บรรพบุรุษแห่งธาตุไฟกล่าว ฮั่วเฟินเทียนรู้สึกประหลาดใจเพราะไม่คาดคิดว่าบรรพบุรุษจะตรัสด้วยตนเอง เขาก้มศีรษะลงด้วยความเคารพ ท่านบรรพบุรุษโปรดบอกข้าด้วยว่าควรลงโทษเฉินผิงอย่างไร ร่างเพลิงของบรรพบุรุษธาตุไฟและดินสั่นไหวเล็กน้อย ดวงตาสีทองดุจเปลวไฟมองไปมาระหว่างเฉินผิงและฮั่วหลิงเอ๋อก่อนจะเผยรอยยิ้มที่มีความหมายออกมาในที่สุด ในเมื่อหลิงเอ๋อบอกว่าเฉินผิงเป็นคนรักของเธอ งั้นก็ให้ทั้งสองแต่งงานกันทันทีและเป็นคู่ครองทางเต๋าด้วยกัน ด้วยวิธีนี้เฉินผิงจะไม่ใช่คนนอกอีกต่อไปแต่จะเป็นลูกเขยของสำนักดินไฟของข้า ความผิดฐานบุกรุกเขตหวงห้ามก็จะพ้นผิดไปโดยปริยาย อะไร แต่งงาน โดยทันที เสียงอุทานดังก้องไปทั่วถ้ำฮั่วเฟินเทียนถึงกับอึ้งไปเลย เหล่าผู้อาวุโสต่างมองหน้ากันด้วยความงุนงง ใบหน้าสวยของฮั่วหลิงเอ๋อแดงก่ำทันทีเหมือนแอปเปิลสุก เธอเขินอายจนแทบเป็นลม เฉินผิงเองก็ตกตะลึงเขาไม่คาดคิดมาก่อนนะว่าบทลงโทษจากบรรพบุรุษธาตุไฟและดินจะเป็นเช่นนี้ บรรพบุรุษนี่ฮั่วเฟินเทียนอ้าปากราวกับจะพูดอะไรบางอย่าง อะไรนะคำพูดของฉันไม่มีความหมายอะไรอีกแล้วเหรอ เมื่อเสียงของบรรพบุรุษแห่งธาตุไฟและโลกดังขึ้น อุณหภูมิภายในถ้ำก็สูงขึ้นอย่างฉับพลัน และแอ่งลาวาเริ่มเดือดพล่านฮั่วเฟินเทียนรีบโค้งคำนับศิษย์ผู้นี้ไม่กล้า แต่เรื่องสำคัญอย่างการแต่งงานจะรีบร้อนเช่นนี้ได้อย่างไร ยิ่งกว่านั้นหลิงเอ๋อเป็นเจ้าหญิงแห่งสำนักดินไฟ การแต่งงานควรจัดอย่างยิ่งใหญ่ เชิญแขกจากทุกสารทิศทำไมต้องยุ่งยากกับขั้นตอนยุ่งยากเหล่านั้น บรรพบุรุษแห่งธาตุไฟและดินขัดจังหวะเขา ในเมื่อกองทัพของวังแห่งความชั่วร้ายกำลังรุกคืบเข้ามา เราจะมีเวลาจัดงานแต่งงานใหญ่โตได้อย่างไร เราควรแต่งงานกันทันทีและจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยเสียก่อน เราค่อยจัดงานฉลองทีหลังหลังจากที่เราเอาชนะวังแห่งความชั่วร้ายได้แล้ว เขาหันไปมองเฉินผิงแล้วถามว่าเจ้าหนูเจ้าเต็มใจหรือเปล่า ความคิดต่างๆพรั่งพรูเข้ามาในหัวของเฉินผิง การกระทำของบรรพบุรุษแห่งธาตุดินและไฟอาจดูไร้สาระ แต่ที่จริงแล้วมันช่างชาญฉลาดเหลือเกิน ประการแรกการกระทำดังกล่าวทำให้เฉินผิงพ้นจากข้อกล่าวหาบุกรุกเขตหวงห้าม และเขากลายเป็นลูกเขยจึงไม่ถูกมองว่าเป็นคนนอกอีกต่อไป ประการที่ 2 การกระทำนี้จะผูกมัดเฉินผิงเข้ากับฝ่ายศาลาเพลิงดินอย่างสมบูรณ์ ด้วยความผูกพันนี้เฉินผิงจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยเหลือศาลาเพลิงดินในการต่อสู้กับสำนักวิถีชั่วร้าย ประการที่ 3 เฉินผิงมีสายเลือดมังกรทองและมีความสามารถเป็นเลิศ หากเขาได้เป็นลูกเขยของสำนักดินเพลิง จะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการพัฒนาในอนาคตของสำนักดินเพลิง และยังช่วยให้เขาสามารถปรับปรุงร่างกายของตนเองได้อีกด้วย ส่วนตัวผมเอง เฉินผิงมองไปที่ฮั่วหลิงเอ๋อฮั่วหลิงเอ๋อก้มหน้าลงนิ้วของเธอบิดชายเสื้ออย่างประหม่าใบหน้าสวยของเธอแดงก่ำราวกับจะเลือดไหล ถึงแม้เธอจะขี้อายแต่แววตาของเธอกลับปราศจากความลังเล ตรงกันข้ามกลับมีแววแห่งความคาดหวังอยู่เล็กน้อย พูดตามตรงฮั่วหลิงเอ๋อสวยงามอย่างน่าทึ่ง มีชาติกำเนิดสูงส่งใจดีกล้าหาญและภักดีต่อเขาอย่างมาก การได้แต่งงานกับผู้หญิงที่มีแนวคิดเต๋าเหมือนกันนั้น ถือเป็นพรอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตาม เฉินผิงยังมีผู้หญิงคนอื่นอยู่ในใจ และยังมีเรื่องที่ยังทำไม่เสร็จอีกมากมาย แต่แล้วเขาก็คิดทบทวนอีกครั้งเขากับฮั่วหลิงเอ๋อต่างก็มีใจให้กัน และฮั่วหลิงเอ๋อเพิ่งประกาศต่อสาธารณะว่าเขาคือคนรักของเธอ ซึ่งทำให้ชื่อเสียงของเธอผูกพันกับเขาไปด้วย หากนางปฏิเสธในตอนนี้ไม่เพียงแต่จะทำให้ฮั่วหลิงเอ๋อเสียใจเท่านั้น แต่ยังจะทำให้นางเสียหน้าในสำนักดินเพลิงอีกด้วย ที่สำคัญกว่านั้นเขายังคงต้องการพลังของสำนักดินเพลิงเพื่อต่อสู้กับสำนักวิถีชั่วร้ายและเขาต้องการให้บรรพบุรุษดินเพลิงชี้บอกตำแหน่งของน้ำนมหยกแก่นดิน ใช่ครับเฉินผิงกล่าวช้าๆพร้อมกับสูดหายใจเข้าลึกๆเสียงนั้นไม่ดังมากแต่ทุกคนได้ยินอย่างชัดเจน ฮั่วหลิงเอ๋อตัวสั่นจากนั้นก็เงยหน้าขึ้นมาทันทีดวงตาของเธอฉายแววประหลาดใจและไม่เชื่อสายตา แต่ เฉินผิงกล่าวต่อว่าถึงแม้ผมกับหลิงเอ๋อจะรักกันแต่การแต่งงานเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องได้รับความยินยอมจากหลิงเอ๋อหากเธอไม่เต็มใจผมก็จะไม่บังคับเธอเด็ดขาด ทุกสายตาจับจ้องไปที่ฮั่วหลิงเอ๋อ ฮั่วหลิงเอ๋อกัดริมฝีปากมองเฉินผิงด้วยน้ำตาที่เอ่อล้นในดวงตา เธอสูดหายใจเข้าลึกๆและรวบรวมความกล้าฉันตกลง เสียงนั้นแผ่วเบาราวกับเสียงหึ่งของยุงแต่ในถ้ำที่เงียบสงัดนั้นกลับดังกึกก้องราวกับฟ้าร้อง บรรพบุรุษแห่งธาตุไฟและธาตุดินหัวเราะอย่างสนุกสนานดีเลยในเมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็แต่งงานกันเดี๋ยวนี้เลยสวรรค์เพลิงเจ้าจะเป็นประธานในพิธี ฮั่วเฟินเทียนยิ้มอย่างขมขื่นแต่ไม่กล้าขัดคำสั่งของบรรพบุรุษ เขามองไปที่ลูกสาวจากนั้นมองไปที่เฉินผิงก่อนจะถอนหายใจออกมาในที่สุดว่าก็ได้ในเมื่อบรรพบุรุษได้สั่งไว้แล้วและพวกเจ้าสองคนรักกันงั้นก็แต่งงานกันเถอะ เขาหันไปหาผู้อาวุโสคนหนึ่งแล้วกล่าวว่าส่งคำสั่งต่อลงมาศาลาเพลิงดินทั้งหมดต้องเตรียมงานแต่งงานของเจ้าหญิงและเฉินผิงโดยทันทีไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่มากแต่ต้องปฏิบัติตามพิธีกรรมที่ถูกต้อง ครับผู้เฒ่ารับคำสั่งแล้วจากไป บรรพบุรุษแห่งธาตุดินและไฟพยักหน้าด้วยความพึงพอใจดีมากหลังจากงานแต่งงานเฉินผิงจะไปเก็บตัวอยู่ในเขตหวงห้ามเพื่อช่วยฟื้นฟูร่างกายของข้าเมื่อร่างกายของข้าฟื้นฟูเสร็จแล้วข้าจะจัดงานฉลองให้เจ้าด้วยตัวข้าเอง เขามองไปที่เฉินผิงดวงตาของเขาฉายแววความหมายลึกซึ้งเจ้าหนูจงดูแลหลิงเอ๋อให้ดีเธอเป็นคนที่ข้าเฝ้าดูเติบโตมาหากเจ้ากล้าทรยศเธอฮึม เฉินผิงกำมือแน่นด้วยสีหน้าเคร่งขรึมและกล่าวว่าท่านบรรพบุรุษโปรดวางใจได้เลยเฉินผิงจะไม่ทำให้หลิงเอ๋อผิดหวัง เอาล่ะทุกคนแยกย้ายกันไปเตรียมตัวสำหรับงานแต่งงานกันเถอะ ร่างอันร้อนแรงของบรรพบุรุษแห่งไฟโลกค่อยๆสลายไปและรวมกลับเข้าสู่แอ่งลาวา ทุกคนออกจากพื้นที่หวงห้ามแล้ว ฮั่วเฟินเทียนมองเฉินผิงและฮั่วหลิงเอ๋อที่ยืนเคียงข้างกันความรู้สึกของเขาสับสนวุ่นวาย เขาตบไหล่เฉินผิงเบาๆแล้วพูดว่าเด็กน้อยดูแลลูกสาวฉันให้ดีถ้ากล้ารังแกเธอฉันจะไม่ปล่อยเธอไปง่ายๆหรอก ไม่ต้องห่วงครับคุณพ่อตาเฉินผิงเปลี่ยนท่าทีอย่างรวดเร็ว ริมฝีปากของฮั่วเฟินเทียนกระตุกเล็กน้อยแต่ในที่สุดเขาก็ถอนหายใจและหันหลังเดินจากไป ในไม่ช้าเหลือเพียงเฉินผิงฮั่วหลิงเอ๋อและจอมมารเมฆแดงอยู่ในถ้ำเท่านั้น บรรยากาศเริ่มอึดอัดขึ้นชั่วขณะหนึ่ง จอมมารเมฆแดงหลีกทางอย่างมีไหวพริบข้าจะออกไปเดินเล่นข้างนอกพวกเจ้าคุยกันไปเถอะ หลังจากจอมมารเมฆแดงจากไปฮั่วหลิงเอ๋อหน้าแดงก่ำและมองไปที่เฉินผิงพลางกระซิบว่าเฉินผิง ฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจจะพูดแบบนั้นฉันแค่ต้องการช่วยเธอ ฉันรู้เฉินผิงกล่าวอย่างอ่อนโยนว่าผมควรจะขอบคุณคุณถ้าไม่ใช่เพราะคุณผมคงผ่านเรื่องนี้ไปไม่ได้ในวันนี้ แต่ ฮั่วหลิงเอ๋อกัดริมฝีปากตอนนี้บรรพบุรุษต้องการให้เราแต่งงานกันแล้วคุณเต็มใจจริงๆเหรอถ้าคุณไม่เต็มใจฉันจะไปคุยกับบรรพบุรุษเองฉันทำเฉินผิงขัดจังหวะเธอจับมือเธอแล้วพูดว่าหลิงเอ๋อเจ้าเป็นเด็กดีเป็นพรของข้าที่ได้เป็นคู่หูทางเต๋าของเจ้า เขาหยุดชั่วครู่แล้วพูดด้วยความจริงใจว่าแต่ผมมีภาระหนักอึ้งอยู่บนบ่าและยังมีผู้หญิงคนอื่นอีกด้วยอาจมีอันตรายมากมายรออยู่ข้างหน้าหากคุณตามผมมาคุณอาจต้องประสบกับความทุกข์ยาก บทที่ 5897 ความเจ็บปวดและความสุข น้ำตากลอเบ้าฮั่วหลิงเอ๋อแต่เธอก็ส่ายหัวอย่างหนักแน่นว่าฉันไม่กลัวตราบใดที่ฉันได้อยู่กับคุณฉันก็ไม่กลัวความยากลำบากใดๆฉันไม่สนหรอกว่าคุณจะมีผู้หญิงกี่คนฉันแค่ต้องการเป็นหนึ่งในนั้น เธอซบลงในอ้อมแขนของเฉินผิงเสียงของเธออ่อนโยนแต่หนักแน่นว่าเฉินผิงฉันรู้ว่าคุณอาจยังมีเรื่องต้องทำอีกมากแต่ฉันจะรอคุณและฉันจะเผชิญหน้ากับมันไปพร้อมกับคุณไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรฉันจะไม่เสียใจกับการตัดสินใจของฉันในวันนี้เด็ดขาด ความรู้สึกอบอุ่นพลุ่งพล่านอยู่ในใจของเฉินผิงเขาจึงกอดฮั่วหลิงเอ๋อไว้แน่น ณขณะนั้นเขาจึงยอมรับหญิงสาวผู้กล้าหาญและจริงใจคนนี้อย่างแท้จริง ทั้งสองกอดกันครู่หนึ่งก่อนที่ฮั่วหลิงเอ๋อจะหน้าแดงและผลักเขาออกไปพลางพูดว่าฉันต้องไปเตรียมงานแต่งงานถึงแม้จะกระชั้นชิดแต่ก็เป็นเหตุการณ์สำคัญในชีวิต ขอมาจับไปด้วยเฉินผิงกล่าวพร้อมรอยยิ้ม ขีด บริเวณศาลาตี้ฮั่วทั้งหมดคึกคักไปด้วยผู้คนเนื่องจากงานแต่งงานที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด แม้ว่าเวลาจะจำกัดแต่ก็ยังเป็นงานแต่งงานของเจ้าหญิงและต้องปฏิบัติตามธรรมเนียมประเพณีอย่างถูกต้องทุกประการ ริบบิ้นผ้าไหมสีแดงประดับประดาโถงและพระราชวังและอักษรจีนที่แปลว่าความสุขถูกแปะไว้ตามประตูและหน้าต่าง เหล่าศิษย์แห่งสำนักธาตุไฟต่างประหลาดใจแต่พวกเขาก็ได้มอบพรให้มากขึ้นกว่าเดิม ท้ายที่สุดแล้วเฉินผิงได้ช่วยชีวิตเจ้าหญิงเปิดโปงคนทรยศและมีความสามารถมากเขาจึงคู่ควรกับเจ้าหญิง งานแต่งงานจัดขึ้นตอนเที่ยง ห้องโถงหลักของศาลาเอิร์ธไฟได้รับการตกแต่งอย่างงดงามแม้ว่าจะไม่มีแขกต่างชาติได้รับเชิญแต่ผู้อาวุโสนักบวชและศิษย์หลักของศาลาเอิร์ธไฟก็มากันครบทุกคน เฉินผิงในชุดคลุมแต่งงานสีแดงสดใสเปล่งประกายความสง่างามออกมาอย่างเห็นได้ชัด ฮั่วหลิงเอ๋อสวมมงกุฎนกฟีนิกซ์และเสื้อคลุมปักลวดลายงดงามจนน่าทึ่ง ภายใต้การนำของฮั่วเฟินเทียนทั้งสองได้โค้งคำนับต่อฟ้าดินต่อบิดามารดาและต่อกันแอละกัน พิธีเสร็จสิ้นแล้วเรียบง่ายแต่เปี่ยมด้วยความเคร่งขรึม ส่งพวกเขาไปที่ห้องหอพิธีกรตะโกน ท่ามกลางคำอวยพรจากเหล่าศิษย์เฉินผิงและฮั่วหลิงเอ๋อถูกนำเข้าไปในห้องหอที่ตกแต่งใหม่เอี่ยม ภายในห้องหอเทียนสีแดงส่องแสงระยิบระยับทำให้ห้องอบอวลไปด้วยความสุข ฮั่วหลิงเอ๋อนั่งอยู่บนขอบเตียงฝ่ามือของเธอชุ่มไปด้วยเหงื่อด้วยความประหม่า เฉินผิงเดินไปที่ข้างๆเธอแล้วค่อยๆยกผ้าคลุมสีแดงขึ้น ภายใต้แสงเทียนใบหน้าของฮั่วหลิงเอ๋องดงามอย่างหาที่เปรียบมิได้งดงามจนน่าทึ่งหลิงเอ๋อเฉินผิงเรียกเบาๆ เสียงของฮั่วหลิงเอ๋อเบาจนแทบไม่ได้ยิน เฉินผิงนั่งลงข้างๆเธอและจับมือเธอไว้หลิงเอ๋อมีบางอย่างที่ฉันต้องบอกเธอ หัวใจของฮั่วหลิงเอ๋อบีบแน่นอะไรนะก่อนแต่งงานฉันก็มีคนอื่นอยู่ในใจ เฉินผิงกล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่าเธอคือเพื่อนเก่าของผมที่ช่วยชีวิตผมไว้ผมสัญญาว่าจะช่วยเธอและนั่นคือคำสัญญาที่ผมให้ไว้กับเธอ ดวงตาของฮั่วหลิงเอ๋อหม่นหมองลงชั่วขณะแต่เธอก็กลับมาควบคุมอารมณ์ได้อย่างรวดเร็วฉันรู้แล้วคนที่โดดเด่นอย่างคุณจะไม่มีอดีตได้อย่างไรฉันไม่สนใจอดีตของคุณฉันสนใจแต่เพียงอนาคตของเราเท่านั้น เธอมองไปที่เฉินผิงดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความรักอย่างลึกซึ้งเฉินผิงฉันจะช่วยคุณช่วยเธอหลังจากที่เราช่วยเธอแล้วเรามาใช้ชีวิตที่ดีด้วยกันนะโอเคไหม เฉินผิงรู้สึกซาบซึ้งใจจึงกอดเธอและพูดว่าตกลง คืนนั้นในห้องหอค่ำคืนฤดูใบไม้ผลิช่างสั้นนัก ฮั่วหลิงเอ๋อกำลังเผชิญกับบททดสอบเดียวกับที่ผู้หญิงทุกคนต้องเผชิญ มันเป็นประสบการณ์ที่ทั้งสุขและเศร้าปะปนกัน ขีดในขณะเดียวกันที่กองบัญชาการของวังแห่งหนทางชั่วร้ายในสวรรค์ชั้นที่ 12 นี่คือพระราชวังสีดำที่ลอยอยู่เหนือทะเลโลหิตอันไร้ที่สิ้นสุดล้อมรอบไปด้วยวิญญาณและผีแค้นนับไม่ถ้วนที่ส่งเสียงคร่ำครวญโหยหวน ลึกเข้าไปในพระราชวังบนบัลลังก์ที่ทำจากกระดูกกองซ้อนกันชายคนหนึ่งในชุดคลุมสีดำนั่งอยู่ ชายคนนั้นมีใบหน้าที่น่ากลัวดวงตาลึกเข้าไปในเบ้าตาและม่านตาสีแดงก่ำชวนขนลุก เขาถูกห้อมล้อมด้วยรัศมีแห่งความกระหายเลือดอย่างหนาแน่นราวกับเป็นเทพปีศาจที่ผุดขึ้นมาจากภูเขาแห่งศพและทะเลเลือด เขาไม่ใช่ใครอื่นนอกจากจ้านเอ๋อเจ้าแห่งสำนักวิถีชั่วร้าย ปัง ด้วยการโจมตีอย่างรวดเร็วจ้านเอ๋อฟาดมือลงบนที่วางแขนของบัลลังก์ทำให้มันกลายเป็นฝุ่นผงในทันที ไร้ประโยชน์ขยะไร้ค่า เขาคำรามเสียงดังราวกับลมหนาวจากนรกทำให้ทั้งห้องโถงร้อนระอุและเย็นเยือกภาพลวงตาของข้าถูกทำลายล้างด้วยเศษวิญญาณเพียงเล็กน้อยหอวิถีแห่งความชั่วร้ายของข้าเสื่อมเสียเกียรติอย่างสิ้นเชิง เบื้องล่างผู้อาวุโสประมาณ10 กว่าคนจากสำนักวิถีแห่งความชั่วร้ายคุกเข่าลงทุกคนเงียบและตัวสั่นไม่กล้าเงยหน้าขึ้น ผู้อาวุโสโลหิตวิญญาณก็อยู่ในกลุ่มนั้นด้วย เขายังคงบาดเจ็บและซีดเซียวแต่ตอนนี้เขาทำได้เพียงคุกเข่าอยู่ตรงนั้น โปรดใจเย็นลงด้วยฝ่าบาท ชายชราผมขาวคนหนึ่งกล่าวด้วยรอยยิ้มฝืนๆว่า ตามข้อมูลข่าวกรองวิญญาณที่หลงเหลืออยู่นั้นคือผู้ก่อตั้งสำนักดินเพลิง บรรพบุรุษดินเพลิงพลังฝึกฝนของเขานั้นยากที่จะหยั่งถึง ในช่วงสูงสุดเขาอาจแตะถึงขีดสุดของเซียนชั้นสูงระดับที่ 3 แม้จะมีเพียงวิญญาณที่หลงเหลืออยู่ ก็ไม่ใช่สิ่งที่ภาพลวงตาธรรมดาจะต่อสู้ได้ นอกจากนี้สถานที่นั้นเป็นเขตแดนของเขาดังนั้นเราจึงไม่ได้เปรียบตั้งแต่แรก แอลมันเป็นเพียงการคาดการณ์ดังนั้นเราจึงสู้เขาไม่ได้อย่างแน่นอน ถ้าหากเจ้าสำนักเสด็จมาด้วยพระองค์เอง พระองค์ย่อมสามารถทำลายศาลาเพลิงดินได้อย่างแน่นอน บรรพบุรุษแห่งธาตุไฟและดิน แววตาเย็นชาฉายวาบในดวงตาของจ้านเอ๋อข้าจะฆ่าไอ้แก่สารเลวนั่นให้ได้ เขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดอย่างเย็นชาว่า ส่งคำสั่งลงไปรวบรวมกองกำลังชั้นยอด นำโดยรองเจ้าสำนักทั้ง3ขึ้นไปที่สวรรค์ชั้นที่ 11 ทำลายศาลาเพลิงดินให้ราบเป็นหน้าดิน และจับตัวเฉินผิงมาให้ได้ ใช่ ผู้เฒ่าผู้แก่ตอบ จ้านเอ๋อเสริมว่า ยิ่งไปกว่านั้นจงบอกเจ้าสำนักทั้ง3ว่าข้าต้องการวิญญาณที่เหลืออยู่ของบรรพบุรุษธาตุไฟและดิน หากข้าสามารถกลืนกินวิญญาณที่เหลืออยู่ของเขาได้ ข้าอาจจะสามารถทะลุผ่านด่านสุดท้ายและเข้าสู่ระดับเซียนชั้นสูงขั้นที่3ได้ ครับท่าน ส่วนเฉินผิงนั้น ความโลภฉายวาบในดวงตาของจ้านเอ๋อสายเลือดมังกรทองครอบครองสมบัติล้ำค่า เด็กคนนี้มีความลับสำคัญซ่อนอยู่ ต้องจับตัวเขาให้ได้โดยไม่ให้ตาย และข้าจะสอบสวนเขาด้วยตนเอง ใช่ ไปเตรียมตัวให้พร้อมกองทัพต้องออกเดินทางภายใน3วัน ผู้เฒ่าผู้แก่รีบออกไป เหลือเพียงจ้านเอ๋อคนเดียวในห้องโถงใหญ่ เขาค่อยๆลุกขึ้นเดินออกไปนอกห้องโถงแล้วมองลงไปยังทะเลเลือดที่ปั่นป่วนอยู่เบื้องล่าง บรรพบุรุษแห่งธาตุไฟ เฉินผิง เขาพึมพำกับตัวเองดวงตาของเขาเปล่งประกายสีแดงฉาน น่าสนใจสวรรค์ชั้นที่ 11กำลังจะคึกคักแล้ว อย่างไรก็ตามไม่ว่ามันจะคึกคักแค่ไหนสุดท้ายแล้วมันก็จะกลายเป็นเพียงบันไดสู่สำนักวิถีชั่วร้ายของข้า เมื่อข้าทะลุไปถึงระดับเซียนชั้นสูงขั้นที่ 3 นั่นจะเป็นเวลาที่สำนักวิถีชั่วร้ายจะรวมสวรรค์ทั้ง 12 เข้าด้วยกัน ฮิฮิฮิเสียงหัวเราะอันน่าขนลุกดังก้องอยู่เหนือทะเลเลือด ตามมาด้วยเสียงกรีดร้องของวิญญาณอาฆาตนับไม่ถ้วน ราวกับว่าวันสิ้นโลกมาถึงแล้ว บทที่ 5898 การเสริมสร้างความแข็งแกร่ง ขีด สวรรค์ชั้นที่ 11 ศาลาธาตุไฟและธาตุโลก หลังงานแต่งงานเฉินผิงพาฮั่วหลิงเอ๋อกลับไปยังเขตห่วงห้าม ร่างเพลิงของบรรพบุรุษแห่งธาตุไฟได้ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ท่านบรรพบุรุษเฉินผิงโค้งคำนับด้วยความเคารพ บรรพบุรุษแห่งธาตุดินและไฟพยักหน้า สายตาของเขากวาดมองไปทั่วทั้งสอง แล้วกล่าวด้วยความพึงพอใจว่า ไม่เลวเลยพลังปราณของพวกเจ้าผสานกันอย่างลงตัว หยินและหยางของพวกเจ้ากลมกลืนกัน ดูเหมือนว่าพวกเจ้าได้กลายเป็นคู่หูทางเต๋าอย่างแท้จริงแล้ว ฮั่วหลิงเอ๋อหน้าแดงและก้มหน้าลง แต่เฉินผิงกลับพูดอย่างตรงไปตรงมาว่า ขอบคุณสำหรับความเมตตาของท่านบรรพบุรุษ ทีนี้เจ้าทำตามสัญญาได้หรือไม่ บรรพบุรุษแห่งธาตุไฟกล่าวฮั่วหลิงเอ๋อดูมึนงงและถามเฉินผิงว่าสัญญาอะไร ข้าจะช่วยฟื้นฟูร่างกายของบรรพบุรุษ หลิงเอ๋อเจ้าและจอมมารเมฆแดงอาวุโสช่วยข้าด้วยได้ไหม เฉินผิงกล่าวว่า เมื่อได้ยินเช่นนั้นฮั่วหลิงเอ๋อก็พยักหน้าตกลง เฉินผิงได้นำหอคอยปราบปีศาจออกมาแล้ว หอคอยปราบปีศาจลอยอยู่กลางอากาศ แผ่รัศมีแห่งความเก่าแก่และอ้างว้างออกมา ร่างเพลิงของบรรพบุรุษธาตุไฟแห่งโลกค่อยๆเคลื่อนตัวไปด้านข้างดวงตาสีทองดุจเปลวไฟเต็มไปด้วยความคาดหวัง ท่านบรรพบุรุษเราเริ่มต้นกันได้เลย เฉินผิงกล่าว บรรพบุรุษแห่งธาตุดินและไฟพยักหน้า เจ้าช่วยข้ากลั่นกรองวิญญาณและปรับรูปร่างกายของข้าภายในหอปราบปีศาจเพื่อเป็นการตอบแทนข้าจะมอบคัมภีร์ธาตุดินและไฟแท้ฉบับสมบูรณ์ให้เจ้าและชี้ตำแหน่งของน้ำนมหยกแก่นธาตุดินให้ ผมเข้าใจแล้วเฉินผิงกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม เอาละงั้นเราเข้าไปในหอคอยกันเถอะ ร่างเพลิงของบรรพบุรุษธาตุไฟได้แปรสภาพเป็นลำแสงและพุ่งเข้าสู่หอคอยปราบปีศาจ เฉินผิงเดินตามหลังไปติดๆและก้าวเข้าไปในหอคอย เวลาภายในหอคอยไหลเร็วกว่าภายนอกถึง100 เท่า ร่างเพลิงของบรรพบุรุษแห่งธาตุไฟค่อยๆแข็งตัวขึ้นภายในหอคอยกลายร่างเป็นร่างเงาของชายชราผมขาวเคราขาวใบหน้าใจดี แม้ว่าจะยังอยู่ในรูปของวิญญาณแต่ก็มีความมั่นคงมากกว่าเดิมมาก ดีดีดี เมื่อบรรพบุรุษแห่งธาตุไฟสัมผัสได้ถึงการไหลของเวลาและกฎเกณฑ์อันเป็นเอกลักษณ์ภายในหอคอย เขาก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากและกล่าวชมซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าหอคอยปราบปีศาจสมกับชื่อของมันจริงๆ ด้วยสมบัติชิ้นนี้ข้าหวังว่าจะสามารถเปลี่ยนแปลงร่างกายของข้าได้ เขาหันไปมองเฉินผิงแล้วกล่าวว่าเจ้าหนูอย่ารอช้าเลยเริ่มกันเดี๋ยวนี้เลยก่อนอื่นจงศึกษาพื้นฐานของคัมภีร์ธาตุไฟและธาตุโลกให้เข้าใจเสียก่อนและเมื่อจิตวิญญาณของข้าได้รับการขัดเกลาถึงระดับหนึ่งแล้วข้าจะถ่ายทอดฉบับสมบูรณ์ให้แก่เจ้า ใช่ เฉินผิงนั่งขัดสมาธิและเริ่มศึกษาคัมภีร์ธาตุไฟแท้ เทคนิคนี้สมกับชื่อเสียงที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นสมบัติล้ำค่าของสำนักวิชาเอิร์ธไฟอย่างแท้จริงมันลึกซึ้งอย่างเหลือเชื่อ การฝึกฝนนี้แบ่งออกเป็น9ระดับในแต่ละระดับขององค์การฝึกฝนความเข้าใจในกฎแห่งไฟก็จะลึกซึ้งยิ่งขึ้น เมื่อบรรลุระดับการฝึกฝนขั้นที่9แล้วจะสามารถควบคุมไฟแห่งสวรรค์และโลกได้ทั้งหมดสามารถเผาภูเขาและทำให้ทะเลเดือดพล่านด้วยพลังอันไร้ขอบเขต เฉินผิงเกิดมาพร้อมพลังแห่งเซียนแห่งความโกลาหลซึ่งครอบคลุมทุกสิ่งทำให้การฝึกฝนวิชาใดๆมีประสิทธิภาพเป็น2เท่า ด้วยการชี้นำโดยตรงจากผู้ก่อตั้งซึ่งก็คือบรรพบุรุษแห่งธาตุไฟและดินความก้าวหน้าจึงเป็นไปอย่างรวดเร็ว วันเวลาผ่านไปเรื่อยๆภายในหอคอย วันเดียวที่อยู่นอกหอคอยเทียบเท่ากับการอยู่100 วันในหอคอย เฉินผิงหมกมุ่นอยู่กับการฝึกฝนจนลืมเวลาไปเสียสนิท บรรพบุรุษธาตุไฟและดินได้ใช้ประโยชน์จากการเร่งเวลาและกฎพิเศษของหอคอยปราบปีศาจเพื่อกลั่นกรองจิตวิญญาณของตนอย่างบ้าคลั่ง จิตวิญญาณของเขาค่อยๆมั่นคงขึ้นจากสภาพที่เป็นเพียงภาพลวงตาในตอนแรกและเขาก็เริ่มรู้สึกถึงร่างกายที่จับต้องได้ ในขณะเดียวกันบรรพบุรุษแห่งธาตุไฟและดินก็กำลังเตรียมที่จะปรับเปลี่ยนรูปร่างกายของตนเองด้วยเช่นกัน การปรับเปลี่ยนรูปร่างของร่างกายต้องใช้วัตถุดิบหายากและมีค่าจำนวนมหาศาลโชคดีที่ฮั่วเฟินเทียนเตรียมพร้อมไว้แล้วและได้ส่งสมบัติของสำนักดินเพลิงที่สะสมมานานนับพันปีเข้าไปในเขตหวงห้ามอย่างต่อเนื่อง หยกคริสตัลเพลิงอายุหมื่นปีเหล็กเพลิงจากแก่นโลกทองคำบริสุทธิ์จากแสงอาทิตย์สีแดงฉานแก่นแท้แห่งเลือดจากลาวาหลอมเหลว ในระหว่างการขัดเกลากายวิญญาณของตนบรรพบุรุษแห่งธาตุไฟและธาตุโลกได้สั่งให้วิญญาณแห่งไฟและจอมมารเมฆแดงดำเนินการแปรรูปวัตถุดิบ แม้ว่าฮั่วหลิงเอ๋อเพิ่งแต่งงานแต่เธอก็รู้ว่าเรื่องนี้สำคัญมากดังนั้นเธอจึงระงับความปรารถนาของตนเองและมุ่งมั่นช่วยเหลือบรรพบุรุษ จอมมารเมฆแดงมีหน้าที่คอยเฝ้าระวังและตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มีใครมารบกวนเขา เวลาไหลไปอย่างเงียบงันภายในหอคอย1 วัน2 วัน3 วัน เวลา1 ปีผ่านไปราวกับพริบตาและเฉินผิงก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากในรอบปีนั้น เมื่อได้ฝึกฝนคัมภีร์แห่งไฟโลกที่แท้จริงจนถึงระดับที่6แล้วความเข้าใจในกฎแห่งไฟก็จะก้าวไปสู่ระดับที่ไม่เคยมีมาก่อน การหลอมรวมของพลังอมตะที่ไร้ระเบียบและกฎแห่งไฟส่งผลให้พลังของมันเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ระดับการฝึกฝนของเขาทะลุทะลวงจากระดับสูงสุดของขั้นที่1ของแดนเซียนสวรรค์ไปสู่ระดับสูงสุดของขั้นที่2ของแดนเซียนสวรรค์และเหลืออีกเพียงก้าวเดียวก็จะถึงขั้นที่3ของแดนเซียนสวรรค์แล้ว ที่สำคัญกว่านั้นพลังการต่อสู้ของเขานั้นเหนือกว่าระดับการฝึกฝนของเขามาก ด้วยพลังแห่งเซียนแห่งความโกลาหลสายเลือดมังกรทองคัมภีร์ธาตุไฟแท้และสมบัติล้ำค่าอย่างดาบปราบมังกรและระฆังลายมังกรเฉินผิงจึงมั่นใจว่าเขาสามารถต่อสู้ได้แม้กระทั่งกับผู้ฝึกฝนระดับเซียนชั้นสูง การเปลี่ยนแปลงในบรรพบุรุษธาตุไฟและธาตุดินนั้นยิ่งใหญ่กว่ามาก หลังจากผ่านการขัดเกลามา1 ปีจิตวิญญาณของเขาก็แข็งแกร่งอย่างยิ่งแทบแยกไม่ออกจากการเป็นคนจริงๆวัสดุทั้งหมดสำหรับการปรับรูปร่างร่างกายพร้อมแล้วเหลือเพียงขั้นตอนสุดท้ายใช้เลือดมังกรทองของเฉินผิงเพียงหยดเดียวเป็นตัวนำทางเพื่อหลอมรวมจิตวิญญาณและวัสดุเข้าด้วยกันในการปรับรูปร่างร่างกาย หนูน้อยพอแค่นี้ก่อนนะ บรรพบุรุษธาตุไฟและดินลืมตาขึ้นเปลวไฟสีทองเต้นระยิบระยับอยู่ในดวงตาจิตวิญญาณของข้าได้รับการขัดเกลาจนถึงขีดสุดแล้วและวัสดุสำหรับการปรับรูปร่างกายของข้าก็พร้อมแล้วตอนนี้สิ่งที่ขาดไปก็คือเลือดแก่นแท้ของมังกรทองเพียงหยดเดียวเพื่อเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา เฉินผิงพยักหน้าโดยไม่ลังเลกัดลิ้นและบีบเอาเลือดสีทองออกมาหนึ่งหยด ทันทีที่โลหิตแก่นแท้ถูกปลดปล่อยออกมาพื้นที่ทั้งหมดภายในหอคอยก็เต็มไปด้วยพลังอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์และยิ่งใหญ่ของมังกร สามารถมองเห็นมังกรทองห้ากรงเล็บตัวจิ๋วว่ายน้ำอยู่ท่ามกลางโลหิตแก่นแท้แผ่พลังชีวิตอันไร้ขีดจำกัดออกมาอย่างเลือนราง ความตื่นเต้นฉายแววในดวงตาของบรรพบุรุษแห่งธาตุดินและไฟขณะที่เขาค่อยๆหยิบหยดเลือดมังกรทองลงในฝ่ามือ เยี่ยมด้วยเลือดมังกรทองหยดนี้เป็นตัวนำทางอัตราความสำเร็จในการปรับเปลี่ยนรูปร่างของฉันจะเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 30% เขาหันไปมองเฉินผิงแล้วพูดว่าหนุ่มน้อยขอบคุณมากฉันจะรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับเจ้าอย่างแน่นอน ท่านใจดีเกินไปแล้วท่านบรรพบุรุษ เฉินผิงถามว่าเราจะเริ่มปรับเปลี่ยนรูปร่างของเรากันเลยดีไหม ไม่ต้องรีบร้อน บรรพบุรุษแห่งธาตุดินและไฟส่ายศีรษะการปรับรูปร่างใหม่ต้องใช้เวลา 49 วันและห้ามรบกวนเด็ดขาดยิ่งไปกว่านั้นข้าสัมผัสได้ว่าดูเหมือนจะมีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ภายนอก เขาคำนวณอย่างรวดเร็วด้วยนิ้วมือจากนั้นก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยคนจากสำนักวิถีแห่งความชั่วร้ายมาถึงแล้วก่อนที่คำพูดจะจบลงก็มีเสียงหนึ่งดังมาจากด้านหลัง เฉินผิงเฉินผิงเกิดอะไรขึ้นเสียงของฮั่วหลิงเอ๋อดังขึ้นด้วยความวิตกกังวล เฉินผิงรู้สึกหนาวสั่นไปทั่วทั้งตัวเขาสบตากับบรรพบุรุษธาตุไฟและดินจากนั้นก็ถอนตัวออกจากหอปราบปรามปีศาจ นอกหอคอยฮั่วหลิงเอ๋อหน้าซีดดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกกองทัพวังแห่งวิถีชั่วร้ายกำลังโจมตีภูเขา รองวังทั้ง3คนมาด้วยตนเองทั้งหมดอยู่ในระดับเซียนสวรรค์ขั้นที่9อาคมป้องกันภูเขากำลังจะพังทลาย อะไรสีหน้าของเฉินผิงเปลี่ยนไป บรรพบุรุษแห่งธาตุไฟและดินขมวดคิ้วอย่างหนักเช่นกันเซียนระดับ9ขั้นสูงสุด3คนอสำนักเส้นทางชั่วร้ายทุ่มสุดตัวจริงๆคราวนี้ หนุ่มน้อยฉันมาถึงช่วงเวลาสำคัญในการเปลี่ยนแปลงร่างกายแล้วและฉันหยุดตอนนี้ไม่ได้มิเช่นนั้นไม่เพียงแต่ความพยายามทั้งหมดที่ผ่านมาจะสูญเปล่าแต่จิตวิญญาณของฉันก็จะได้รับความเสียหายอย่างหนักด้วยภายนอกฉันพึ่งพาได้เพียงคุณเท่านั้น เฉินผิงสูดหายใจเข้าลึกดวงตาของเขาฉายแววเย็นชาไม่ต้องห่วงท่านบรรพบุรุษปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้า เขาหันไปหาฮั่วหลิงเอ๋อแล้วพูดว่าหลิงเอ๋อเจ้าอยู่ที่นี่เพื่อช่วยบรรพบุรุษส่วนท่านอาวุโสฉีหยุนไปพบศัตรูกับข้า เยี่ยมจอมมารเมฆแดงกระหายการต่อสู้เต็มทีแล้วข้าอดทนมานานแล้วถึงเวลาได้ปลดปล่อยพลังเสียที จากนั้นเฉินผิงก็มองไปที่หวังไฉม้ายูนิคอร์นไฟตัวน้อยที่กำลังนอนหลับอยู่ข้างศาลาวา หลังจากเติบโตมาได้1 ปีหวังใช้มีขนาดสูงถึง10 จาง ประมาณ 33 เมตร เกล็ดสีทองแดงเป็นประกายและกีบทั้งสี่เหยียบย่ำบนเปลวไฟสีทองทำให้มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่สง่างามและน่าเกรงขาม พลังออร่าของมันได้พุ่งสูงถึงระดับสูงสุดของขั้นที่ 7 แห่งอาณาจักรเซียนแล้ว พลังวิญญาณแห่งไฟณที่แห่งนี้เป็นแหล่งบ่มเพาะที่เหมาะสมที่สุดสำหรับกิเลนไฟน้อย หวังใช้ไปกันเถอะ เฉินผิงลูบหัวมัน โฮ หวังใช้คำรามลุกขึ้นยืนดวงตาเป็นประกายด้วยความตื่นเต้น ชายคนหนึ่งสัตว์ร้ายตัวหนึ่งและปีศาจตนหนึ่งพุ่งออกมาจากเขตหวงห้ามมุ่งหน้าตรงไปยังประตูศาลาเพลิงดิน บทที่ 5899 การต่อต้านอย่างสิ้นหวัง ขีด ภายนอกศาลาธาตุไฟและดินเมฆดำทะมึนปกคลุมเมืองคุกคามที่จะบดขยี้เมืองนั้น เหล่าผู้ฝึกฝนพลังจากสำนักวิถีชั่วร้ายนับพันคนแห่กันเข้ามาในพื้นที่ราวกับฝูงตั๊กแตนล้อมรอบศาลาเพลิงดินไว้โดยสมบูรณ์ พวกเขาทั้งหมดสวมชุดคลุมยาวสีดำ สวมหน้ากากปีศาจและถืออาวุธชั่วร้ายที่มีกลิ่นเหม็นเน่าชวนคลื่นไส้เหมือนเลือด ท้องฟ้าทั้งหมดถูกย้อมด้วยสีแดงเข้มจากรัศมีแห่งความกระหายเลือดอันหนาแน่น จนแม้แต่แสงแดดก็ยังส่องไม่ถึง กรอบป้องกันของระบบป้องกันสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงภายใต้การโจมตีอย่างต่อเนื่อง ราวกับแสงเทียนที่ริบหรี่ในสายลม พื้นผิวของกรอบแสงถูกปกคลุมไปด้วยรอยแตกคล้ายใยแมงมุม และทุกครั้งที่ถูกโจมตีรอยแตกเหล่านั้นก็จะกว้างขึ้นพร้อมกับเสียงแตกที่ดังจนแสบฟัน อีกครั้งเดียว การทำลายแนวรับใกล้เข้ามาแล้ว บาทหลวงจากสำนักเส้นทางแห่งความชั่วร้ายคำรามและฟาดฟันดาบยาวสีแดงฉานเข้าใส่กำแพงแสง ตูม กรอบแสงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง และเกิดรูขนาดเท่ากำปั้นขึ้นตรงกลาง แม้ว่าหลุมนั้นจะกลับมาสมบูรณ์ได้เองอย่างรวดเร็ว แต่ก็ยังทำให้ทุกคนในศาลาเพลิงดินตกอยู่ในความสิ้นหวัง โครงสร้างป้องกันภูเขาคงอยู่ได้ไม่นานนัก ก่อนถึงประตูภูเขาชายชราสามคนในชุดคลุมสีดำยืนนิ่งอยู่กลางอากาศราวกับภูเขาสามลูกที่ไม่อาจปีนป่ายได้ พวกเขาไม่ใช่ใครอื่นนอกจากรองเจ้าสำนักทั้งสามแห่งสำนักวิถีแห่งความชั่วร้าย ปีศาจวิญญาณปีศาจกระดูกและผู้ทำลายวิญญาณ รองเจ้าสำนักแห่งสำนักปีศาจวิญญาณมีใบหน้าเหี่ยวย่นดวงตาโหลลึกและม่านตาสีแดงก่ำน่าขนลุก เขาถูกห้อมล้อมด้วยหมอกเลือดหนาทึบ ภายในหมอกนั้นมองเห็นใบหน้ามนุษย์นับไม่ถ้วนกำลังดิ้นรนอย่างเลือนราง ส่งเสียงคร่ำครวญอย่างเงียบงัน รองเจ้าสำนักปีศาจกระดูกผอมแห้งราวกับโครงกระดูกที่ห่อหุ้มด้วยหนังมนุษย์ นิ้วมือของเขายาวและซีดมีแสงสีขาววอมฟ้าส่องประกายระยิบระยับที่ปลายนิ้ว การลากนิ้วเพียงครั้งเดียวก็สามารถทะลุทะลวงห้วงอวกาศได้ สิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดในบรรดาผู้ช่วยปรมาจารย์แห่งสำนักทำลายล้างวิญญาณก็คือ เขาไม่มีรูปร่างทางกายภาพตัวตนทั้งหมดของเขาเปรียบเสมือนเมฆหมอกสีเทาที่เปลี่ยนแปลงรูปร่างอยู่ตลอดเวลา ท่ามกลางหมอกนั้นดวงตามากมายปรากฏและหายไปแต่ละดวงแผ่รัศมีแห่งความหนาวเย็นที่ทำให้ผู้คนรู้สึกหวาดผวา ทั้งสามคนรวมพลังออร่าเข้าด้วยกันก่อให้เกิดกรงล่องหนที่ห่อหุ้มศาลาธาตุไฟและดินทั้งหมดไว้ นั่นคือรัศมีอันน่าเกรงขามของเซียนระดับ 9 ขั้นสูงสุดที่กว้างใหญ่และทรงพลังดุจภูเขาทำให้เหล่าศิษย์ของสำนักดินเพลิงต่างพากันหายใจไม่ออก เปลวไฟแผดเผาท้องฟ้านี่คือโอกาสสุดท้ายแล้ว รองเจ้าสำนักแห่งหอปีศาจวิญญาณกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชาและแหบพร่าราวกับกระดาษทรายว่าจงมอบวิญญาณที่เหลืออยู่ของบรรพบุรุษธาตุไฟและเฉินผิงมาให้ แล้วสำนักธาตุไฟจะสามารถรักษาวงตระกูลไว้ได้มิเช่นนั้น จะไม่มีใครรอดพ้นไปได้เลย ภายในอาคมป้องกันภูเขาฮั่วเฟินเทียนยืนอยู่แนวหน้าเสื้อคลุมสีแดงทองของเขาเปื้อนเลือดทั้งเลือดของเขาเองและเลือดของศัตรู ด้านหลังเขามีผู้อาวุโสของสำนักธาตุไฟและดินมากกว่า10คนได้รับบาดเจ็บและพลังปราณอ่อนแอ ไกลออกไปในลานกว้างเหลือศิษย์ที่ยังสามารถต่อสู้ได้ไม่ถึง100คน และส่วนใหญ่ก็เต็มไปด้วยบาดแผล การปิดล้อม3วันส่งผลให้ศาลาเอิร์ธไฟได้รับความเสียหายอย่างหนัก เดิมทีมีศิษย์เกือบพันคนแต่ตอนนี้เหลืออยู่เพียง1 ใน 10เท่านั้น หากไม่ใช่เพราะว่าแนวป้องกันภูเขานั้นอาศัยพลังงานจากใจกลางธาตุไฟโลกซึ่งมีพลังงานแทบไม่มีวันหมดแนวป้องกันนั้นคงถูกทำลายไปนานแล้ว ฝัน ดวงตาของฮั่วเฟินเทียนแดงก่ำเสียงแหบพร่าแต่หนักแน่นสำนักไฟของเรายืนหยัดมา 3,000 ปีแล้วไม่เคยมีคนทรยศแม้ว่าเราจะสู้จนถึงคนสุดท้ายเราก็จะไม่ยอมก้มหัวให้พวกนอกรีตชั่วร้ายอย่างพวกเจ้า ดื้อรั้นและหัวแข็ง รองเจ้าสำนักปีศาจกระดูกส่ายหัวน้ำเสียงเจือด้วยความเสียใจแต่ดวงตาของเขากลับเย็นชาดุจมีดในเมื่อเจ้าตั้งใจจะตายแล้วข้าก็จะให้ตามที่เจ้าปรารถนา เขาค่อยๆยกมือขวาขึ้นกางนิ้วทั้งห้าออกแล้วกำมือเบาๆเข้าหาปราการที่ปกป้องภูเขา คุกกระดูกปรากฏการณ์นับไม่ถ้วนแครกแครก พื้นดินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงและหนามกระดูกสีขาวนับไม่ถ้วนก็ผุดขึ้นมาจากดินแต่ละอันหนาเท่าถังน้ำและยาวหลายสิบฟุต กระดูกงอกบิดเบี้ยวและเติบโตราวกับสิ่งมีชีวิตปกคลุมพื้นที่ทุกตารางนิ้วนอกแนวเทือกเขาที่ปกป้องโลกในทันทีก่อให้เกิดป่ากระดูกที่น่าสะพรึงกลัว สิ่งที่น่าหวาดกลัวยิ่งกว่านั้นคือหนามกระดูกเหล่านี้เริ่มโจมตีโครงสร้างป้องกันภูเขาด้วยแรงอย่างบ้าคลั่ง พวกมันปะทะแทงทะลุแอลพันกันการโจมตีแต่ละครั้งทำให้เกราะแสงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงและรอยแตกก็ลุกลามอย่างรวดเร็ว รอสักครู่คุณต้องรอ ผู้เฒ่าคำรามเผาผลาญพลังชีวิตของตนเพื่อส่งพลังอมตะเข้าไปในแก่นของอาคมนั้น ผู้อาวุโสคนอื่นๆก็ทำตามเช่นกันและลำแสงสีแดงฉานกว่า10ลำพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าผสานรวมเข้ากับกลุ่มลำแสงที่ปกป้องภูเขา เกราะแสงเริ่มคงที่ขึ้นบ้างแล้วในขณะนี้แต่ทุกคนรู้ดีว่านี่เป็นเพียงการแก้ไขชั่วคราวเท่านั้น การเผาผลาญแก่นแท้ของชีวิตนั้นเทียบเท่ากับการดึงพลังชีวิตออกมาใช้มากเกินไป ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปผู้เฒ่าผู้แก่ทุกคนจะหมดแรงภายในครึ่งชั่วโมง มันไร้ประโยชน์ เสียงของรองเจ้าสำนักทำลายวิญญาณดังก้องอยู่ในจิตใจของทุกคนอย่างเย็นชาและน่าขนลุกการดิ้นรนของสัตว์ร้ายที่ถูกขังจะยิ่งเพิ่มความทุกข์ทรมานให้มันทำไมไม่ยอมแพ้แล้วข้าจะทำให้พวกเจ้าตายอย่างรวดเร็ว ก่อนที่เขาจะพูดจบหมอกสีเทาก็แผ่กระจายออกไปอย่างฉับพลันกลายเป็นเส้นใยละเอียดนับไม่ถ้วนที่แทรกซึมเข้ามาตามรอยแตกของแนวหินที่ปกป้องภูเขา ศิษย์หลายคนของสำนักดินเพลิงถูกพันธนาการด้วยผ้าไหมสีเทาส่งเสียงกรีดร้องแหลมสูง ร่างกายของพวกเขาเหี่ยวแห้งลงอย่างเห็นได้ชัดพลังชีวิตถูกดูดออกไปอย่างรวดเร็วและในที่สุดพวกเขาก็สลายกลายเป็นมัมมี่ วิญญาณของพวกเขาถูกกลากออกไปโดยเส้นใยสีเทาและถูกดูดกลืนเข้าไปในรองเจ้าสำนักทำลายล้างวิญญาณกลายเป็นส่วนหนึ่งของพลังของเขา เจ้าสัตว์ร้ายดวงตาของฮั่วฟานเทียนแดงก่ำเขาใช้ฝ่ามือตบไปที่เส้นใยสีเทาเหล่านั้น เปลวไฟสีแดงฉานพวยพุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรงเผาไหม้เถ้าถ่านจนกลายเป็นควันสีน้ำเงิน แต่เส้นใยสีเทาจำนวนมากก็แทรกซึมเข้ามาตามรอยแตกอย่างไม่อาจหยุดยั้งได้ ความสิ้นหวังดุจดั่งคลื่นน้ำแข็งที่ถาโถมเข้าใส่หัวใจของทุกคน มันจบแล้วศิษย์หนุ่มคนหนึ่งทรุดลงกับพื้นร้องไห้สะอึกสะอื้นอย่างควบคุมไม่ได้พวกเราทุกคนกำลังจะตายที่นี่ แนวป้องกันภูเขาไม่อาจต้านทานได้ ผู้อาวุโสอีกคนหนึ่งน้ำตาไหลอาบแก้มร้องออกมาว่าท่านเจ้าสำนักโปรดพาเจ้าหญิงหนีไปเถิดพวกเราจะต่อสู้จนตายเพื่อซื้อเวลาให้ท่านฮั่วเฟินเทียนยิ้มอย่างขมขื่นหนีจะหนีไปไหนได้ในเมื่อวังแห่งวิถีชั่วร้ายออกมาเต็มกำลังแล้วพวกมันคงไม่เหลือทางออกให้เราหรอก เขามองลึกเข้าไปในศาลาเพลิงดินดวงตาของเขาฉายแววอารมณ์ที่ซับซ้อนข้าหวังเพียงว่าเฉินผิงและหลิงเอ๋อจะรอดพ้นจากภัยพิบัตินี้ได้ ทันทีที่พูดจบก็มีเสียงแตกดังสนั่นมาจากใจกลางของแนวหินที่ปกป้องภูเขา แชะ รอยแตกขนาดใหญ่ทอดยาวจากบนลงล่างเหมือนเศษกระจกที่แตกละเอียด แล้วรอยร้าวที่2ที่3ก็ลุกลามออกไปเหมือนใยแมงมุม ปราการที่ปกป้องภูเขาได้พังทลายลงแล้วข้าดวงตาของรองเจ้าสำนักแห่งสำนักปีศาจวิญญาณลุกโชนด้วยความกระหายเลือดอย่าปล่อยให้ใครรอดชีวิต ข้าเหล่าผู้ฝึกฝนจากวังวิถีชั่วร้ายนับพันพุ่งทะยานเข้าสู่ประตูภูเขาของศาลาเพลิงดินราวกับคลื่นยักษ์ ฮั่วเฟินเทียนสูดหายใจเข้าลึกร่างกายของเขาถูกโอบล้อมด้วยเปลวไฟที่โหมกระหน่ำศิษย์สำนักดินเพลิงจงฟังคำสั่งของข้าสู้จนตาย สู้จนตายเหล่าสาวกที่รอดชีวิตคำรามอย่างน่าเศร้าและกล้าหาญเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่สิ้นหวัง ในตอนนั้นเองคำราม เสียงคำรามของมังกรที่ดังสนั่นหวั่นไหวดังก้องมาจากส่วนลึกของศาลาเพลิงดิน เสียงคำรามของมังกรนั้นแหลมสูงสง่างามและศักดิ์สิทธิ์แฝงไว้ด้วยอำนาจแห่งจักรพรรดิอย่างไม่อาจปฏิเสธได้